สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สองร้อยหกสิบสี่ ชีวิตด้านความประพฤติและการเป็นพยานในการประกอบพันธกิจ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่สิบสี่ ความซื่อสัตย์ของผู้รับศีลล้างบาปแล้ว เป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุดสำหรับการประกาศพระวรสาร และสำหรับพันธกิจของพระศาสนจักรในโลก ถ้าการประกาศข่าวดีเรื่องความรอดพ้นต้องการแสดงพลังแห่งความจริงและความรุ่งโรจน์ของตนต่อหน้ามนุษย์ ก็จำเป็นต้องมีการดำเนินชีวิตคริสตชนเป็นพยานรับรองควบคู่ไปด้วย การเป็นพยานยืนยันของชีวิตคริสตชนและกิจการดีที่ทำโดยจิตตารมณ์เหนือธรรมชาติย่อมมีพลังดึงดูดมนุษย์เข้ามาหาความเชื่อและพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่สิบห้า เนื่องจากบรรดาคริสตชนล้วนเป็นอวัยวะของพระกายทิพย์ที่มีพระคริสตเจ้าทรงเป็นศีรษะ ความมั่นคงในความเชื่อมั่นและความประพฤติของเขาจึงมีส่วนช่วยเสริมสร้างพระศาสนจักร พระศาสนจักรเจริญเติบโตและพัฒนาขึ้นโดยความศักดิ์สิทธิ์ของบรรดาผู้มีความเชื่อจนกระทั่งเขาทุกคนเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ตามมาตรฐานความสมบูรณ์ของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่สิบหก เมื่อบรรดาคริสตชนดำเนินชีวิตของตนตามเจตนารมณ์ของพระคริสตเจ้าย่อมเร่งให้พระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงโดยเร็ว พระอาณาจักรนี้เป็นพระอาณาจักรแห่งความยุติธรรม ความรักและสันติ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่ละเลยบทบาทของโลกนี้ แต่ปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้อย่างซื่อสัตย์ด้วยความเที่ยงธรรม ความอดทน และความรัก สรุป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่สิบเจ็ด การดำเนินชีวิตตามศีลธรรมเป็นคารวกิจฝ่ายจิต การปฏิบัติตนของคริสตชนรับการหล่อเลี้ยงในพิธีกรรมและการประกอบพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่สิบแปด บทบัญญัติของพระศาสนจักรเกี่ยวข้องกับชีวิตศีลธรรมของคริสตชนที่มีความสัมพันธ์กัน และได้รับการหล่อเลี้ยงจากพิธีกรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่สิบเก้า อำนาจสั่งสอนของบรรดาผู้อภิบาลพระศาสนจักรในเรื่องศีลธรรม โดยปกติแล้วแสดงออกในการสอนคำสอนและเทศสอน มีรากฐานอยู่บนพระบัญญัติสิบประการ ซึ่งประกาศหลักการชีวิตศีลธรรมที่มีผลบังคับสำหรับมนุษย์ทุกคน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าสิบ สมเด็จพระสันตะปาปาและบรรดาพระสังฆราชในฐานะผู้สอนทรงอำนาจแท้จริง ประกาศสอนประชากรของพระเจ้าถึงความจริงที่ต้องเชื่อและกฎศีลธรรมที่ต้องปฏิบัติ ท่านเหล่านี้ยังมีหน้าที่ตัดสินปัญหาด้านศีลธรรมที่เกี่ยวกับกฎธรรมชาติและเหตุผล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันห้าสิบเอ็ด ความไม่รู้จักผิดพลั้งในอำนาจสั่งสอนของบรรดาผู้อภิบาลครอบคลุมองค์ประกอบของคำสอนทุกข้อ รวมทั้งคำสอนเรื่องศีลธรรมที่มีอยู่ในคำสอนเหล่านี้ ซึ่งถ้าไม่มีแล้วเราก็ไม่อาจรักษา อธิบาย หรือปฏิบัติตามความจริงแห่งความเชื่อที่นำความรอดพ้นมาให้เหล่านี้ได้
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า